ตาเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนเขานั่งกันอยู่นะคะ ตรงข้างหลังหลังกำแพงเนี่ยมันเป็นห้องสมุดนะ ปกติจะเข้าไปนั่งในห้องสมุดอะ แต่ว่า จะกินขนมเพราะว่าถ้ากินขนมแล้วมันต้องมีเสียงกรอบๆใช่ป่ะ ก็เลยถ้านั่งในห้องสมุดก็จะดังอะ จะกินอันฝรั่งอันนี้ ก็เลยมานั่งตรงนี้แทน เลิกเรียน แล้วนะแต่ว่ามันมีกิจกรรมที่ต้องเข้าตอนเที่ยงสิบห้าก็คือ ไปเข้า กลุ่มอ่านหนังสือบุ๊คคลับกดว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ได้คะแนนทุกครั้งก็ตอนแรกตอนแรกที่ครูเขาประกาศไว้อะคิดว่ามันเป็นวันที่ที่ประกาศวันนั้นวันเดียวไงปรากฏว่าเมื่อคราวที่แล้วอะ ครูเขาก็บอกยืนยันยืนยันเพราะว่าตอนที่เข้าไปในห้องอะ ครูในห้องที่เขาทำไอ้กลุ่มอ่านหนังสือเขาก็บอกว่าเราได้ทุกครั้งอะนะแต่ปรากฏแต่ว่าพอก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะ ปรากฏว่าเมื่อคราวที่แล้วอะครูเขาครูในที่สอนเลยอะเขาก็บอกว่าให้ทุกครั้งห้าคะแนนโอ้โหอย่างนี้ก็โอเคหน่อยนะ ก็เลยต้องรอมันมีทั้งหมดเขาทำทั้งหมดสิบสองครั้งนี่เข้าไปแล้วสามครั้งก็เหลืออีก สิบสองครั้งก็ เหลืออีกเก้าครั้งเออ ก็น่าจะช่วยคะแนนให้ผ่านได้มั้งนักเรียนวันนี้เหรอก็ ก็เหมือนเดิม รู้บ้างไม่รู้บ้าง <laughs> โอเคอ๋อเดี๋ยวจะคุยอะไรตอนแรกว่าจะจะรอคุยตอนที่ กลับบ้านแล้วก็ไปตั้งกล้องท้ายรถจะได้เห็นนะเดี๋ยวเอาตอนนี้นิดนึงละกันแล้วเดี๋ยวตอน ตอนท้ายวิดีโอก็ดูตอนตั้งกล้องท้ายรถอีกรอบนึงนะจะได้ได้กับบรรยากาศกับเกิบที่จะให้ดูนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยฝนมันตกตกเมื่อวานนี้ก็ตกแฉะๆแล้วเมื่อวานเนี่ยโบใส่รองเท้าบูทบูทปกตินะปรากฏว่าไปเดินลุยน้ำ ลุยน้ำเหยียบน้ำฝนอะไรเงี้ยพอฝนมันตกมันก็เปียกใช่ป่ะมันก็จะแบบ รู้สึกเอ่อ มันไม่ได้กันน้ำไงมันก็ซึมๆเข้าไปอ่ะแล้วก็ มันก็จะทำให้หนังหนังรองเท้ามัน เสียง่ายใช่ป่ะถึงแม้มันจะเป็นหนังหนังไม่แท้อันนี้ลองดูวันนี้ใส่บูทเป็นแบบใส่กันฝนนะนะ เป็นบูทยาง ทำให้นึกถึงตอนที่ตอนที่ครั้งแรกที่ซื้อไอ้บูทคู่เนี้ยนะ นึกถึงตอนที่อยู่ไทยมีครั้งหนึ่งโบเคยทำทำงานบริษัทไอ้โรงงาน ซี พี ทำขนมจีบกับไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกดิซาลาเปาขนมจีบซาลาเปาเออ แล้ว คือได้ทำใน ในห้องแลบเป็นผู้ช่วยผู้ช่วย เจ้าหน้าที่ที่เขาเช็คพวกเชื้อ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็จะแจก แจกเสื้อกราวใส่คลุมสีขาวกับรองเท้า รองเท้าไอ้เป็นรองเท้าบูทยางสีขาวเนี่ยแล้วก็หมวกหมวกใส่สีขาว แต่ว่าโบทำได้แค่แป๊บเดียวประมาณ เดือนนึงแล้วก็โบก็ลาออกของทุกอย่างก็ต้องคืนเขาอะนะพอมาที่เนี่ยเพราะว่าเห็นเป็นแฟชั่นเลยอะเด็กๆเขาก็ใส่ ใส่เป็นแบบบูทยางอะมันจะมีเป็นลายดอกไม้เป็นลายจุดเยอะแยะเลยอะ มันก็เลยนึกถึงไอ้รองเท้าบูทคู่นั้นไง <laughs> อยู่ที่เมืองไทยเขาเอาไว้ใส่ทำทำงานใช่ป่ะแต่ที่เนี่ย เป็นฤดูเป็นแฟชั่นเลยอะมีหลากหลาย ก็พอซื้อคู่นี้มามันก็มีหลากหลายราคานะแพงก็มีแต่ ก็คือ อยากได้ลายๆเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเบอร์แล้วก็เวลาเวลาสั่งมาอุ๊ย เวลาสั่งมามันจะไม่ดีใช่ป่ะก็เลย ไปซื้อที่ร้านแล้วก็ลองที่มันไม่มีไอ้ไอ้ลายที่อยากได้อ่ะมันแพง แต่คู่นี้ซื้อมาสิบเก้าเหรียญ มันก็พอมีเป็นลาย เป็นลายนิดนึงนะให้ดูให้ดู ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็สีก็ คือถ้าเรียบๆเลยอ่ะมันก็ไม่ค่อยชอบชอบลายแต่ว่าพอมันมีเอออันนี้อันนี้ก็ดีน่ารักดี เรียบแล้วก็มีลายเล็กน้อยอะนะ ทีนี้ เวลาเดินอ่ะถ้าเกิดเดินบนพื้นพื้นไอ้เป็นกระเบื้องยางอ่ะก็ต้องระวังหน่อยเพราะมันจะลื่น แต่ว่าแต่ว่าที่โรงเรียนอ่ะเขาเป็นพื้นพรมไงเห็นไหม มันก็เดินง่ายหน่อยเออ แฟชั่นรองเท้าบูทโอ้จะคุยว่าถ้า เป็นที่นี่เนี่ยรองเท้ามันจะมีหลากหลายใช่ป่ะรองเท้าบูทหน้าหนาวรองเท้าบูท อ่าปกติรองเท้าบูทยางใส่ลุยน้ำอะไรเงี้ย เขาก็ใส่กันตามฤดูกาลใช่ป่ะ แต่ว่า ถ้าเป็น หน้าร้อนอะ ใส่บูทมันก็ไม่ไหวอะอึดอัด แม้ว่ามันจะอยู่ที่เท้าก็ตามมันก็รู้สึกอึดอัดอะ แต่ทีนี้ที่บ้านเราอะ มันไม่มีฤดูหนาวฤดูแบบหนาวมากใช่ป่ะแต่ว่าก็มีรองเท้าบูทขายก็ใส่เป็นแฟชั่นไปใช่ป่ะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยก็ใส่ เคยมีนะแต่ไม่ใส่ใส่แล้วไม่ไหวอ่ะมันร้อนอึดอัดนะคะ โอเค งั้นก็ เท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนโบท กับ ท้ายวิดีโอจะส่องหน้ารถที่ลานจอดรถอีกทีนึงนะ ตอนนี้ปอก็อยู่ที่รถแล้วนะคะขอบอกว่าอากาศมันเย็นเย็นหนาวเมื่อกี้เดินมานะจะให้ดูวนวนดูดูข้างหลังนะ โอ้อยู่ตรงนี้มันจะเป็นมีต้นไม้ใช่ป่ะคือจำได้ไงว่าตอนที่มาเนี่ยเราจอดรถไว้อะมันมีต้นไม้แล้วก็มี สนามหญ้าตรงทางเดินนิดนึงใช่ป่ะ แล้วก็จำได้ว่ามันเป็นล็อตที่เจ็ดปรากฏว่า จำไม่ได้ว่ามันมันคือเป็นลานเป็นเรียบๆแบบนี้ไง เนี่ยจำไม่ได้เป็นเรียบๆนึกว่ามันเป็นเนินก็คือตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นอะที่เดินมามันเป็นเนินเพราะเมื่อกี้เดินมาจากตรงนู้นสองล็อกสองล็อกตรงนู้นสองล็อกนะข้างบนอะ เห็นลานที่เจ็ดแล้วนะแต่ว่า มันไม่เห็นตรงไหนมีต้นไม้เพราะว่ามองลงมามองลงมาตรงเนี้ยมันเป็นแต่ลานปูนหมดเลยใช่ป่ะไม่ได้ไม่ได้เห็นไอ้ต้นไม้ตรงนี้ไงก็เลยเดินย้อนกลับไป <laughs> แล้วก็เดินไล่ไล่จากตรงหัวต้นอะมาข้างท้ายตรงเนี้ย <laughs> เดินอ้อมมาเออลานที่ลานที่เจ็ดนะ โอเค ก็ อากาศครึ้มๆแล้วเห็นไหมเพราะว่า ลมทำท่าจะตกมันลงปล่อยๆแล้วอะเล็กน้อยนะคะแดดไม่มีนะฤดูนี้ ใกล้จะหนาวแล้วไง เออ อ่ะ บอกว่าจะให้ดูเกิบใช่ป่ะจะเดินให้ดูนิดนึงก็ได้ เดินให้ดูนิดนึง มันถอยมันถอยไม่ได้เต็มที่อ่ะอันนี้เออกะปะกล้อง โอเคกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าหนาวลมพัดหนาวมากเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ